โรงเรียนบ้านคลองเจริญ ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด หมู่ ห้า ตำบลนางแดด อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีวิสัยทัศน์ว่า โรงเรียนบ้านคลองเจริญใช้คุณธรรมนำความรู้ มุ่งเน้นคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ก้าวทันเทคโนโลยี มีใจรักสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จึงได้จัดทำโครงการ โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School รักษ์คลองเจริญ รักษ์สิ่งแวดล้อม โดยได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย มีการดำเนินงานจำนวน สิบ ฐานการเรียนรู้ ดังนี้ ฐานการเรียนรู้ ห้องเรียนปลอดขยะ สอง ฐานการเรียนรู้ ปุ๋ยหมักรักโลก สาม ฐานการเรียนรู้น้ำหมักชีวภาพ สี่ ฐานการเรียนรู้ผักปลอดสารพิษ ห้า ฐานการเรียนรู้ถังดำรักโลก หก ฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะ เจ็ด ฐานการเรียนรู้เพิ่มมูลค่าจากขยะทั่วไป แปด ฐานการเรียนรู้กล่องวิเศษ เก้า ฐานการเรียนรู้ลดก๊าซเรือนกระจก สิบ ห้องศูนย์การเรียนรู้เยาวชนพิทักษ์สิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการจัดการประชุมอบรมให้ความรู้กับเครือข่ายเยาวชน ผู้ปกครอง และชุมชน ให้บริการชุมชน สังคม ร่วมกับเครือข่าย เช่น กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เก็บขยะรอบชุมชน รับซื้อขยะจากชุมชน กิจกรรมน้ำหมักชีวภาพ แลกมะกรูดและมะนาวจากชุมชน กิจกรรมพวงกุญแจรักโลก แลกฝาขวดพลาสติกจากชุมชน เป็นต้น จัดกิจกรรมรณรงค์ โรงเรียนและชุมชนปลอดขยะ รักษ์คลองเจริญ รักษ์สิ่งแวดล้อมร่วมกับเครือข่าย จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ในโรงเรียนและชุมชน ร่วมกับเครือข่าย จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสะท้อนผลการดำเนินงาน ติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน และสรุปผลการดำเนินโครงการ จากการดำเนินงานดังกล่าว ส่งให้เกิดผลสำเร็จดังนี้ หนึ่ง นักเรียนสามารถแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนได้ และมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการคัดแยกขยะ และการนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ สอง นักเรียนเห็นความสำคัญเกี่ยวกับการลดปริมาณขยะ และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม สาม โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่น สวยงาม ปลอดขยะ และมีบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ และเป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบให้กับชุมชน สี่ มีเครือข่ายนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชนที่สอดรับกับแนวคิด Zero Waste หรือการจัดการขยะเหลือศูนย์ และแนวทางการแก้ไขปัญหาด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เข้มแข็ง ถิ่นกำเนิดต้นน้ำชี ของดีมีสวนไผ่ ภูผาสูงใหญ่ น้ำใจงดงาม ลือนามว่า โรงเรียนบ้านคลองเจริญ